แอบสะกดรอยตามสองคนนี้ไปด้วยความอิจฉาก็เหลือบไปเห็นรูปที่เหมือนเคยเห็นที่ไหนมาก่อนแล้วก็ร้องไห้ออกมา ผมเคยได้ยินมาว่านอกจากดอกลิลลี่สีชมพูจะสวยงามแล้ว มันยังแทนถึงความรักความห่วงใย ในระยะที่ยาวนาน น้ำหนึ่งพนักงานบริษัทแห่งหนึ่งเห็นเพื่อนร่วมงานตัวเองถือช่อดอกไม้ที่สวยมากๆเลยเข้าไปคุยว่าดอกอะไรอ่ะสวยจังดอกลิลลี่สีชมพูน่ะสั่งซื้อมาจากร้าน Love You Flower ร้านเขามีบริการจัดส่งภายในวันที่สั่งด้วยนะ น้ำหนึ่งบอกสั่งมาให้แฟนละสิโถพวกเรียวจูชีวิตสมบูรณ์เพื่อนก็ตอบว่าใช่สั่งมาเป็นที่ระลึกเพราะว่าอยากส่งท้ายความทรงจำดีๆน่ะ พอเพื่อนพูดจบแฟนเพื่อนก็มาหาถึงออฟฟิศ เพื่อนของน้ำหนึ่งได้มอบดอกไม้ให้แฟนแล้วพูดคุยกันอย่างหวานชื่นทำให้น้ำหนึ่งออกอาการบักเคมเบะตัวอิจฉาทันที น้ำหนึ่งแอบสะกดรอยตามสองคนนี้ไปด้วยความอิจฉาปนกับความอยากรู้อยากเห็นเพราะสงสัยในใจว่าคนจะเลิกกันที่ไหนจะหวานกันกุ๊กกิ๊กขนาดนี้วะพฤติกรรมของน้ำหนึ่งไม่ควรทำตามนะ น้ำหนึ่งตามสองคนนี้ไปเรื่อยๆจนเข้าเขตวัด น้ำหนึ่งแอบคิดว่าเอมาขอพรพระหรือเปล่า แหมคงจะไม่ได้เลิกกันแล้วมั้ง แต่พอเลี้ยวหัวมุมไปก็เห็นโกศที่เก็บกระดูกน้ำหนึ่งเห็นเพื่อนของเธอวางดอกไม้ลงบนโกศนั่น แล้วสายตา ก็เหลือบไปเห็นรูปที่เหมือนเคยเห็นที่ไหนมาก่อนใช่แล้วแฟนหนุ่มของเพื่อนสาวนั่นเอง เธอบอกกับแฟนหนุ่มว่าขอบคุณมากนะกับความรักที่มีให้ แต่จากนี้ฉันจะ move on แล้วนะ แล้วก็ร้องไห้ออกมา แฟนหนุ่มที่ร่างจางลงกอดแฟนสาวแน่นๆแล้วบอกว่ายินดีด้วยนะจากนี้ไปขอให้เธอมีความสุขแล้วเขาก็สลายหายไป เพื่อนสาวหันมาเห็นน้ำหนึ่งที่แอบสะกดรอยตามมาแต่ก็ไม่ได้มีคำพูดใดๆจากเพื่อนของน้ำหนึ่งมีแต่รอยยิ้มเหงาๆเท่านั้น ดอกลิลลี่สีชมพูแทนถึงความรักความห่วงใยในระยะที่ยาวนานและยังแสดงถึงความรักความจริงใจชั่วกาลประวัติศาสตร์อีกด้วย ขอบคุณ Love You Flower ที่สนับสนุนคลิปนี้ครับ